ระหว่าง agel กับที่อื่นเนี่ยนอกจากนวัตกรรมแล้วยังมีอะไรที่แตกต่างอีกฮะ
คือ agel เป็นนวัตกรรมใหม่นะ
ใช่
เหมือนกับ iPhone iPad อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
นะครับคือผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ย ธุรกิจระบบออนไลน์ล้วนๆเนี่ยไม่ work
ครับ อ่าฮะ
มันต้องมีออฟไลน์
ครับ
นะฮะแต่อีกห้าปีเนี่ยอีกห้าปีเนี่ย ออนไลน์อาจจะนำหน้าแต่โชคดีที่ที่มาอยู่ที่
ครับ
agel เนี่ยมันมีออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่าที่แตกต่างกว่าหลายๆที่ก็หลายหลายเรื่องนะแตกต่างจาก ทุกๆที่บางที่เนี่ยก็คือเรื่องสินค้า
ครับ
ก็ของเราเป็นเจลเจ้าแรกของโลก
ครับ
นะแล้วแผนการตลาดเราเป็นแผนระบบใหม่ทันสมัย
อ่าฮะ
ซึ่งบางบริษัทเนี่ยถ้าจะมีรายได้หลักล้านเนี่ยต้องสร้างสายงานเป็นหลายๆสายงาน
ครับ
สิบสายงานยี่สิบสายงานแต่ของ
ครับ
agel เนี่ยปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือนละสองล้านเนี่ย
อืม
สองล้านต่อเดือนนะ
ครับครับ
สร้างเพียงแค่สองสายงาน อ่า
อ๋อ
นะมี matching นะได้ลึกถึงเจ็ดชั้นอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเวลานี้ก็หลายบริษัทก็ก๊อปปี้ไปใช้นะและสิ่งสำคัญที่
อ๋อฮะ
ดีและเป็นมืออาชีพ ที่ agel มีแล้วที่อื่นเนี่ยไม่มีก็คือผู้ก่อตั้ง agel เนี่ยเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะเพียงภายในห้าปีเนี่ย agel มีสาขาทั่วโลกหกสิบประเทศ
อ่าฮะ
เหมือนกับหกสิบเดือนเดือนละหนึ่งประเทศขยายสาขา
อืม
และเราสามารถทำได้ทุกที่นะสมัครที่เดียวทำได้ทุกประเทศ
ครับ
ครับ
ต้องถามต้องถามว่าเอ่อถามทั้งคุณธเนศและคุณกบเนี่ยไปประเทศไหนมาบ้างแล้วฮะประเทศไหนที่ประทับใจที่สุดดีกว่า
อืม
ก็เพิ่งจะกลับจากสวิตเซอร์แลนด์นะ
อ่าที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะค่ะ
อ๋อก็หนาวมากเนาะ
ครับ ครับเดือนที่แล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์กลับจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปเซี่ยงไฮ้
มีผู้นำไปกี่คนฮะ
ก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ก็มาเกือบร้อยคน
เกือบร้อยคนเหรอฮะโอ้โห
ครับ ไปเซี่ยงไฮ้กลับมานี่ก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบคน
ต้องมองคุณนะ มองคุณ
<laughs> ครับ
ร้อยคนนี่ถือว่าใจป้ำมากนะ
ครับ
ร้อยคนนี้ก็หลายหลายตังค์มากนะ
ต้องต้องให้เขาครับอาจารย์
ฮะฮะ
เพราะว่าเขาทำประสบความสำเร็จครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็นับวันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมอยากถามคุณนเรศว่าคุณนเรศมองมองคุณนเรศมองธุรกิจขายตรงอย่างไรบ้าง คือในแวดวงของหลายคนว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีบ้างอะไรบ้างเนี่ยคุณนเรศมองมองธุรกิจขายตรงเนี่ยว่า
ผมว่า
ครับ
ผมว่านี่มันคือโอกาสนะครับธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจแห่งโอกาส
ครับ
นะครับยิ่งยิ่งมีปัญหาเรื่องวิกฤตเรื่องของการเงิน
ครับ
วิกฤตเรื่องเศรษฐกิจนะครับขายตรงเนี่ยมันลงทุนไม่เยอะ
ครับ ครับ
นะครับอาศัยเรื่องของกำลังใจเรื่องของความคิดเรื่องของเป้าหมายในการทำงานเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ก็ประสบความสำเร็จได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่างคุณธเนศพูดว่าถูกที่หรือเปล่า
ครับ ครับ
ถูกเวลาหรือเปล่าถูกบริษัทหรือเปล่าเท่านั้นเองครับอาจารย์
ครับดังนั้นเองผมถามอีกอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือว่าหลายคนเองต้องต้องเรียกได้ว่าหลายคนก็บอกว่า
ครับ
ขายตรงเนี่ยเราเข้ามาช่วงนี้มันช้าไปไหม
ครับ
คือมันเบ่งบานไปแล้วหรือเปล่า
ครับ
แล้วเราเข้ามาช่วงนี้ เขาเรียกว่าจะตกรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วหรือยัง
ครับ
คุณนเรศมองเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ผมว่า ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับอาจารย์
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งคือสำคัญคือต้องถูกถูกบริษัทก่อนถูกที่ก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับอาจารย์นะครับ
ครับครับอืม
ต้องถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้
ครับ ครับ
มีผู้ประสบความสำเร็จจริงๆ
อ่าฮะ
นะครับอันนี้อันนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็สินค้าตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ
อ่าฮะ อืม
ประการถัดมาคือเรื่องของของที่ว่าสายกันไปหรือไม่
อืม
เราเห็นอยู่แล้วครับว่าคนที่มาก่อนก็ถูก downline ที่มาที่หลังแซงขึ้นหน้าขึ้นไปเยอะแยะมากมายทีเดียว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นผลอะไรมากมายหรือว่าทำจริงหรือเปล่า
ครับ อืมอืมอืม
อยากสำเร็จจริงๆหรือเปล่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆหรือเปล่า
ครับ อืมอืม
นะครับอาจารย์
แสดงว่าก็ต้องอยู่ที่ขยันหรือเปล่าทำจริงถ้าเกิดว่าเราขยันนี่แสแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไปต่อคิวเขาเนี่ยถ้าเราขยันเราก็สามารถที่จะกระโดดข้ามข้ามเขาได้
ครับ ครับ ขยันไม่พอนะอาจารย์พี่นี่ต้องอะไรนะ
ขยันไม่พอ ต้องไงบ้างฮะ
ขยันอย่างเดียวไม่พอต้องมีอะไรอีกนะครับ
ไม่เถียงไม่ถามทำตามแล้วก็ยังยืนนะฮะต้องถามเคล็ดลับ
คือ คือเราต้องขยันให้ถูกที่ด้วย
ครับครับ
นะเคล็ดลับก็คือพยายามเรียนรู้จากคนที่สำเร็จเนี่ยเขาบอกให้เราเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตไปคิดเอง
ครับ อ่า
อืม
ต้องต้องศึกษาต้องมาเข้ามาใกล้ชิด
คือถ้าเกิดเราเราก๊อปปี้
ครับ
คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย นะมันจะเป็นทางลัดนะทางลัด
ครับ
ครับ
ในฐานะที่เอ่อคุณธเนศเองก็อยู่ในแวดวงของเอ่อราชการนะเรียกว่ารัฐรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็คือราชการอยู่อีแกตมาเนี่ยเอ่อมองว่า
ฮะ
ตัดสินใจถูกไหมฮะในการที่เราเดินเข้ามาตรงเนี้ยเพราะว่าบางคนเองทำงานทำงานต้องเรียกได้ว่ามนุษย์เงินเดือนหรือทำงานเนี่ยเราก็อยู่ชีวิตของเราก็มั่นคงดีอยู่แล้วโดยเฉพาะอยู่หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่เรียกได้ว่ามั่นคงมากเนี่ย คิดว่าตอนนี้เราตัดสินใจเดินออกมาเนี่ยถือว่าเราเรามาถูกทางแล้ว
อาจารย์ว่าถ้าอยู่ที่เดิมได้เดือนละห้าหมื่นตอนนี้ได้เดือนละเลขเจ็ดหลักอาจารย์มาถูกไหม
นั่นนะต้องถามว่าต้องถามเพื่อความตอกย้ำไง
ครับคือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต
อ่าฮะอ่าฮะ
คือถ้าสมมุติว่าผมยังกินเงินเดือนอยู่เนี่ยผมไม่มีโอกาสได้เดือนละแสนเดือนละล้าน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะเพราะว่าเรากินเงินเดือนแต่อันนี้มันเป็นธุรกิจทำมากได้มากปัจจุบันนี้เนี่ยสามทุ่มแล้วก็ยังยังทำงานอยู่เนี่ย
ครับ ครับ อ่าฮะ ยังทำงานอยู่นะผมย้อนถามคุณเอ่อเอ่อ เรื่องการ
ครับ
Agel Care นิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ครับ
มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
อ๋อ Agel Care เนี่ย
เห็นบอกว่านอกจากเราทำธุรกิจแล้วเรายังคืนสังคมด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่าง
ถูกต้องครับเป็นนโยบายหลักของบริษัทเลยครับอาจารย์ครับโครงการ
ครับ ครับครับ
Agel Care เนี่ยถ้าเป็นที่เมืองไทยนะครับ
อ่าฮะ
อย่างเช่นที่จะถึงเนี่ยธันวาคมนะครับเรามีโครงการเติมอุ่นให้น้องเรื่องของเราจะมอบผ้าห่มประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน ผืน
ครับ
นะครับปีแล้วมอบไปแล้วพันผืนนะครับปีนี้อีก
อ่าฮะ
หนึ่งพัน ผืน
ครับ
ทางจังหวัดเชียงรายครับอาจารย์
อ๋อ
ตอนนี้เราเราทราบดีว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมทางคุณธเนศคุณกบก็เป็นหัวเรือใหญ่เรื่องของน้ำท่วม
ครับ
นะฮะในส่วนของบริษัทก็เรื่องของ แบ่งกันไปครับอาจารย์
ครับ
หน้าหนาวตอนนี้ผมว่าหลายคนไม่มีผ้าห่มนะฮะอาจารย์ครับไม่มีไม่มีครับแล้วก็ทางหน่วยงานภาครัฐทางภาคเหนือเชียงรายก็โทรมาติดต่อมาที่เรา
ไม่มีไม่มี ครับครับ
ว่าขออีกปีหนึ่งเถอะ
อ่า
นะครับก็เลยมอบผ้าห่มอีก หนึ่งพัน ผืน
ครับ
ให้กับทางทางพี่น้องของเราที่เชียงรายครับ
อืมดีมากเลยเพราะได้ข่าวว่าปีนี้จะหนาวมากกว่าปีปีก่อนๆเพราะน้ำด้วยน้ำท่วมด้วย
ครับ หนาวหนาวกว่าเดิมครับตอนนี้หนาวกว่าเดิมครับใช่ครับ
หนาวกว่าเดิมมากเลยใช่ไหมอืม
นะครับ
ยังมีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆอยู่ไหมฮะ
มีครับมีทั้งปีครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเรามีเรื่องของโครงการเลี้ยงอาหารกลางวันกับเด็กนะครับทั้งเด็กที่เป็นพิการซ้ำซ้อน
ครับครับ ครับ
นะครับเด็กกำพร้า
ครับ
นะครับแล้วก็มีโครงการเรื่องของไปเยี่ยมชมหมู่บ้านนะครับโรงเรียนต่างๆมีมีมากมายหลากหลายทีเดียวและปีหน้าจะเป็นโครงการใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของหูหนวกครับ
อ๋อ
ครับรับประกันว่า Agel Care ปีหน้าเราเติบโตแน่นอน
ครับ
ในหลาย ๆ ด้านครับทุกมิติ
กระซิบได้ไหมทำอะไรเอ่ย
เรื่องไหนครับอาจารย์
อย่าง เรื่องเด็กหูหนวกไงเอาทำตอนนี้เราทำ
เป็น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 โครงการใหญ่ครับ
ไปโครงการนะฮะ
เดี๋ยวผมจะจะเรียนทราบอีกทีครับอาจารย์ครับแต่ใหญ่มาก
อ่าคราวหน้ามา ต้องสัญญานะว่าคราวหน้ามาเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้
ยินดีครับด้วยความด้วยความยินดีครับอาจารย์ครับ
นอกจากการสร้างงานแล้วยังต้องคุยเรื่องนี้ด้วย
ครั้งหน้ามาผมมีข่าวดีมาเยอะครับ
คราวหน้าเดี๋ยวผมบันทึกไว้นะ <laughs> โอเคครับดีครับท้ายที่สุดอยากให้
<laughs> ยินดีครับ ยินดีครับ